ให้เป็นคือเก่า อ้ายขอให้เจ้ากลับคำสา
อืมหมูก่อนนะ หมูหัวเกียว นัวนัวพี่น้องอืม มันถือกินปลาแดก หัวเกียว เงือดไหล มื้อนี้บรรยากาศ สิบห้า มีแดด สิบห้าสิบหกน่ะ
ก็ฮู้ว่าอ้ายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา
นี่แหละกินปูไม่ต้องเป็นสิละพี่น้อง ต้องกินสวบๆ
จังใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้อ้ายเคยตัวกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ด
แซ่บพี่น้องเอ้ยเข้าบรรยากาศคัก
จังสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้นตัวใจว่าให้เศร้า
เนื้อเนื้อ
ตั้งใจว่าสิสั่งคักคัก แต่ก็เฮ็ด
แซ่บพี่น้อง นัว
บ่ได้
กินยำเว้น เที่ยงพอดี กินสมเที่ยง
สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแน
อืมงดเขียว
ก็อายมา
งดเขียว
มาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักอี แต่ย้อนฮักอายนี่ติ
โอ้ยเนี่ย มึงในพี่น้องกินคือเก่า ว่ามีสาร <laughs> บดโลกระปุก <laughs> ปูปูเนี่ยเก็บกรอบปากคือเก่าพี่น้อง วิตามิน เสียดายเนาะมันแพงพี่น้อง ของแพง ต้องกินประหยัดพร้อม <laughs> บ่คือบ้านเฮาดิพี่น้องเอ้ย
ได้หยัง
กินจิ้มกินทุ่ม
คิดฮอดอ้ายหลายแต่ก็จักสิเฮ็ดจังใด จังสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้นตัวใจว่าให้เศร้า ตั้งใจว่าสิสั่งคักคัก แต่ก็เฮ็ด
เพชรพี่น้องมัน เพชรสาใจบ่มัน กินให้มันซืน กินให้มันสวง
ได้สั่งแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก ก็อายมา หลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักปาน สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มัก
อืม
แต่ย้อนฮักอ้าย
เต้นก่อตานี่มันแมงจัง
เลยสั่งบ่ได้ โอ้โอ้
อยู่นี่มีฮอตกบขายด้วยพี่น้อง ร้าน ร้านนั้นไต้หวันมีฮอตกบขายแล้ว กบก็เจ้าเฮ็ด ตัดหัวลอกหนัง มีแต่เอว เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็คมา แพ็คละเท่าใดบ่มีหน่อยบ่บ่ได้ถามราคา จักมือหนึงสิซื้อกบมากินพี่น้อง
มาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่ง
กบมาจากเวียดนาม
แต่สั่งบ่ได้อีหลี
พวกไต้หวันเขาเจ้ารับมาขาย
ใจบ่มัก
กบเวียดนาม
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักอี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่ง
อืมเผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดครับ มึงมูให้ บินต่อมึงมึงอะ เผ็ดซาใจ อืม โอ้เผ็ดพี่น้องเผ็ด โอ้ย บรรยากาศก็ร้อนเทิงเผ็ดบ่บัน คันแดดออกดีใจเลยพี่น้อง แดดออกคนก็ซื่น คันบดคนก็ตะอันคนก็อันเศร้า มอง เพราะมันหนาว
เจ้าเมยบ่นอที่ต้อง
คันมีแดดนี่ปีตีปีกไหมพี่น้อง
อยู่กับคนที่เจ้าเมื่อใจ เจ้าสิฝืนเพื่อภัยเมื่อสุดท้ายเจ้าก็ต้องลา บ่มีความหักในสายตาคือเก่า อ้ายผู้เก่าเมื่อนี้เมื่อคาอ้ายแค่โตปัญหาที่เจ้ารู้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อ้ายก็เข้าใจ บ่ต้องห่วง บ่ต้องทน ถ้าหากมีคนดูแลเจ้าได้ เมื่อหากอ้ายนี้ บ่มีความหมายกันยังจับมืออ้ายไว้ มันเสียเวลาแม่นบ่
อืมเผ็ด
เกิดทิ้งไว้ไว้ตรงนี้ล่ะ อ้ายสาวบ่เป็น
เกือบเบิดพี่น้องเอ้ย บ่เห็ดหลาย
เจ้า
กินเพื่อจะความกิน
กับคนที่เขาพาเจ้าไปได้ต่อ
เบิด
เกิดทิ้งไว้ไว้
กินประหยัด
นี้ล่ะ
เฮ็ดหลายๆชิมเสียของ
ภาระ
ของแพง
ได้บ่
อืมน้ำมันบรรยากาศพี่น้อง
พอละน้องอ้ายขอให้เจ้า
มีกัดล้างบานไปหน่อย อืมส่วนไปหน่อยส่วนผักงามคัก
อ้ายส่งสุดแขน
สิไปเด้อจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนขอบอกขอบใจที่เขามารับส้มรับมือเมหน่อยเด้อจ้ะเด้อ หมู่พวกสุผู้สุคนพี่น้องป้องไปเด้อจ้ะเด้อหวัดดีจ้าบ๊ายบายสุผู้สุคนจ้า
บ่มีผล